สวัสดีครับผม ทีมงานไม่ได้ยังรายงานตัวครับ นี่มาตามสัญญาครับ ทำโครงฝ้าเอียงตามหลังคานะครับ ฝ้าเอียง slope ตามหลังคานะครับขึ้นโครง คลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวิธีการวิธีทำโครงทำฝ้าเอียงตามหลังคานะครับ หวังว่าคลิปนี้ท่านหลายท่านจะได้ประโยชน์ได้ แนวทางกลับไปนะครับ กลับไปปฏิบัติลงมือเองนะครับ ผมก็พยายามจะนำเสนอ ผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับ สำหรับการหาแนวหา ระดับบ่ได้ถ่ายไว้นะครับ อันนี้เป็นการขั้นตอนเริ่มใส่ฉากนะครับ ใส่ฉากริม ใส่ฉากริม ใส่กรอบ ให้รอบเลยนะครับ ตอกฉากเข้าไปครับ ตอกฉากเข้าไป อันนี้เป็น ซ้ายขวาต้องได้นะครับ ตอกซ้ายตอกขวาได้เบิด คุยจักหน่อยครับ <laughs> ใส่มือเจ้าของแหน่ก็มีกันแหละครับ เป็นธรรมดาเนาะตะปูมันน้อยมันสั้นก็บ่ว่ากันล่ะ เจ็บแหน่ก็มีกัน ไม่เจ็บไม่จำนะครับว่า ต่อไปครับ ต่อไปเป็นการวัดระยะซอยครับ คือเก่าคือเดิมแหละครับ ระยะซอยก็40 เซนครับ มาตรฐานโครงฝ้าฉาบเรียบนะครับ40 เซนตัวเมนก็มาตรฐาน 80 ครับ ลดหย่อนได้ ฐานบ่ลงโตเราก็สามารถขยับลดลงมาให้มันได้70 ก็ได้ครับบ่ผิดครับ วิธีขั้นตอนต่อไปครับ ผมจะใส่ซอยครับ ใส่ซอยไปก่อน เพื่อหยัง เพื่อที่สิได้เอาเมนนะตัวเมนมา ค้างไว้นะครับ ใส่ซอยไปก่อนทั้งสองฝั่ง นี่หม่องจั่วแหลมนะครับ ใส่ยิงน็อตล็อกเข้าไปนะครับ ยิงน็อตล็อกเข้าไป จากนั้นเอาตัวเมนขึ้นมาค้างครับ มันก็สิสะดวกสิง่ายนะครับ เอาตัวเมนขึ้นมาค้างมันก็สิเป็นรูปกากบาทจังซี่ครับ วิธีบากหัวเมนก็บ่ได้ถ่ายไว้คือกันนะครับ เนื่องจากหน้างานมันอยู่สูงครับ มีความลำบากนะ3 ชั้นครึ่งครับนั่งร้าน ที่การบากเมนมันก็สิอาจสิแตกต่าง จาก บากเมนฝ้าเรียบ นิดนึงครับ มันต้องบากเอียงนะครับ บากเอียงแล้วก็
ออกเข้าไปอย่างไม่ลังเล
ตัดเฉียงหัวเมนออกครับ ตัดเฉียงหัวเมนออกเพื่อที่ให้มันได้ ลงโตให้มัน ได้องศามันนะครับ ตอกหัวเมนเข้าไปครับ ตอกหัวเมนเข้าไปจัก2 ดอกก็พอแล้วครับ อยู่ บ่ไปไสครับ ฉากที่เราตีกรอบล่างเราก็พับขึ้นให้มันได้ตามองศาที่มันเอียงครับ ต่อไปก็เริ่มใส่ซอยนะครับ ใส่ซอยใส่กิ๊บล็อก ล็อกกิ้งขี่
มันสิใหญ่แล้วหรอวะ
ใส่กิ๊บล็อกแล้ว
ถ้าใหญ่ตกแต่ใส่
หน้างานที่เอียงแนวนี้
งานพัดบ่ทำกันนะตัว
ต้องยึดน็อต ไว้พร้อมนะครับ
ครับ
ยึดน็อตตัวซอยกับตัวเมียนไว้ทุกตัวเลยนะครับ <laughs> บ่ยึดบ่ได้เดี๋ยวมันไหลลง
เรื่องอะไร
<laughs> ยึดน็อตไว้พร้อมนะครับ ใส่ซอยแล้วยึดน็อตไว้เบิดทุกโตครับ ได้ทุกท่าครับงานนี้ ทั้งยืนทั้งนั่งทั้งก้มทั้งเงยแหละครับ <laughs> มาทุกท่าครับ ตกแลงมาก็ปวดหลังปวดเอวจักหน่อยครับบ่เป็นหยังสู้กันไปครับ <laughs> เอาขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้เป็นการยึด support นะครับ ตัวนี้แนะนำให้เป็นซีไลน์นะครับซีไลน์ยึดเวลามันสิได้บ่เด้งนะครับ มันเป็นเอียงฝ้าเอียง slope นะครับ ยึดกับสว่านคู่ใจอีกเช่นเคยคือเก่าล่ะครับ มากหลายครับสว่านตัวนี้ได้ใจ เร็วแรงนะครับ ครบจบทุกงานนะครับสว่านตัวนี้ ผมมักย้อนหยังย้อนมือจับมันนิ่มครับแล้วก็ ผมใส่ ยิงเหล็กบ่อยนะครับ ใส่สว่านยิงเหล็กบ่อยก็ ตัวนี้มันก็ ตอบโจทย์ผมนะครับ ตอบโจทย์ เวลายิงก็เข้าง่ายครับบ่ต้องใส่แรงดันอิหยังมากมายครับ ก็ไล่ยึดน็อตนะครับยึดน็อตไว้ทุกตัวให้ครบนะครับ สิได้บ่มีปัญหาทีหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทำโครงฝ้าเอียงตามหลังคานะครับออกมาประมาณนี้ครับ สวยงามแข็งแรงนะครับเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดแผ่นเรียบนะครับปิดมอบด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ตอนเวลายิงแผ่นบ่ได้ถ่ายทำนะครับมันยากนะครับ <laughs> หวังว่าทุกท่านสิได้ประโยชน์เป็นแนวทางเอาไปประยุกต์ปรับใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนการยิงแผ่นแล้วนะครับปิดมอบด้านข้างพร้อมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้แหน่เด้อครับ